สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุธาสินีผลบุตร อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/7 เลขที่ 37 วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเหตุการณ์ในวันที่ 6 ตุลา 2519 ในวันที่ 6 ตุลา 2519 นั้นเป็นวันที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ไทยว่า ได้เกิดกรณีนองเลือดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐบาลและกลุ่มฝ่ายขวาหลายกลุ่มร่วมมือกัน การก่อสังหารหมู่นักศึกษาประชาชนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ใจกลางพระนคร ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 41 คน และเป็นผู้บาดเจ็บ 145 คน การก่อการสังหารครั้งนี้เป็นข่าวแพร่หลายไปทั่วโลก แต่น่าประหลาดใจ ผู้ก่อเหตุดันไม่ถูกจับ กุมผู้ฆาตกรสังหารแม้แต่คนเดียว ในทางตรงข้าม นักศึกษาประชาชนที่เหลือรอดจากการถูกสังหารจำนวน 3,094 คน กลับถูกจับกุมทั้งหมดในภายวันนั้นเอง ถึงแม้เป็นระยะต่อมาผู้จับกุมได้ประกันตัวออกมาเป็นส่วนใหญ่ แต่สุดท้ายยังเหลืออีก 27 คน ถูกอายัดตัวดำเนินคดีเป็นชาย 23 และเป็นหญิง 4 คน และสุดท้ายเหลือ 19 คน ซึ่งตกเป็นจำเลยถูกกักขังดำเนินคดีอยู่เกือบ 2 ปี จึงได้ปลดปล่อยผู้ก่อสังหารซึ่งควรเป็นจำเลยตัวจริง นั้นไม่มีรัฐบาลและผู้กุมครั้งไหน กล่าวถึงอีกเลยแม้กระทั่งพลเอกเกียรติศักดิ์ ชนะนันท์นายกรัฐมนตรีสมัยที่ปล่อยตัวผู้ต้องหา 6 ตุลา ทั้งนั้น 19 คนจึงได้กล่าวไว้ว่า แล้วก็ให้ไปกันแล้วลืมมันเสียเถิด มันกลับว่าจะลืมให้กรณีฆาตกรรมดังกล่าวเสียมิได้กล่าวถึงผู้ร้ายกรณีใดอีกเลย ถ้าเพื่อนๆอยากฟังอีกก็อย่าลืมไปฟังได้ที่เว็บไซต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ